ไอในคลิปอะใน YouTube อะเขาลงมาเต้นกันทำไมที่พื้น
เพื่อสนุกสนานนะครับ ก็ไปรวมกันห้าหกสิบคัน
ห้าสิบคันเลยเหรอ
ครับ แล้วเขาเปิดเพลงเดียวกันหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ใครเขาเป็นคนเรียกไปครับ
ตามโรงงานหรือใครก็ได้ครับ เช่าทั่วไปได้ครับ
อ๋อโรงงานเวลาเขาไปเที่ยวกัน
ใช่ครับงานประจำปี
ไป outing กันเฮ้ยมีพิเศษด้วย
มีครับผม
เขาจ้างอะไรกันครับโดยส่วนใหญ่
จ้างดีเจมาเปิดเพลงให้ครับ ดีเจเขาจะมีแท่นสไลด์มาครับ จ้างโคโยตี้มาเต้นครับ
โคโยตี้
ใช่เต้นนะครับผม
คนนี้เลยนะ ซื้อรถมาเท่าไหร่ครับ
คันละสี่ล้านห้าครับ ประกอบเสร็จในคันละสี่ล้านห้า
อุ้ยไม่ธรรมดา
ค่าแอร์สี่แสนห้า
ค่าแอร์สี่แสนห้า
ทะเบียนประมาณสองแสนตกแต่งอีกประมาณห้าแสนบาท
ค่าไฟค่าเทคกันนะ
ครับผม เครื่องเสียงด้วยครับประมาณห้าแสนบาท
ค่าไฟค่าเทคห้าแสนบาท
ข้างบนสี่สิบท่านครับ
ข้างล่างได้อีก
ข้างล่างสิบที่ครับ
อีกสิบที่ห้องน้ำมีไหมครับ
มีครับ
ขึ้นมาปุ๊บเมาเลยสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้อย่างแรกเลยแอร์เย็นเจี๊ยบ
ครับเบาะเป็นเบาะเบาะกำมะหยี่ครับผม
เบาะยังเรืองแสง เบาะนี่เป็นกำมะหยี่เรืองแสง
กำมะหยี่นั่งนิ่มนั่งสบายครับ
ผมนึกภาพไม่ออกป๋าเต้นให้ดูหน่อยเขาเต้นกันไงโคโยตี้เขาเต้นไงเวลาขึ้นรถ
เย้
อ่าสมมติผมอยากพาไปเนี่ยมันต้องใช้ตังค์กี่บาทป๋านี่นี่นี่ขอต้อนรับมาสู่ KongStory ครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับวันนี้ครับสองพามานี่เลยครับมาเที่ยวเทคครับผมถ้าดูดีๆครับผมอยู่ในรถครับวันนี้ครับชิงฉับทัวร์มันเอาไปแล้วครับเพื่อนๆคนไหนครับบริษัทไหนครับจะไป outing กันนะครับจะไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ต้องพามารู้จักกับสิ่งนี้ครับเราเรียกว่าบัสเธคครับเป็นรถมิติใหม่ครับการท่องเที่ยวมิติใหม่ครับบอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบเบาะผ้านั่งสบายมีลำโพงเกือบร้อยตัวไฟสว่างสดใสนะครับผมไปเจอคลิปใน YouTube มานะฮะเวลาจอดรถนะครับลงไปข้างล่างนะครับปั๊มน้ำมันนะครับเต้นกันละนาวเต็มปั๊มครับดังนั้นวันนี้ครับผมจะพาไปรู้จักกับป๋าคนหนึ่งครับที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถบัสมาแล้วครับกว่าห้าสิบปีอยู่มาตั้งแต่สมัยชิงฉับทัวร์จนกลายเป็นบัสเธคทุกวันนี้ไปดูกันว่ารถแบบนี้มันมีอะไรให้บ้างมันสนุกยังไงราคาเท่าไหร่เดินทางไปที่ไหนไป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 ป๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ต้องยืนเต้นไปด้วยไหม
ครับ
<laughs> นี่คือป๋าดาแห่งศรีศักดาทัวร์ทราเวลใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
ธุรกิจของป๋าคืออะไร
รถบัสเธคครับ
บัสเธคอะไรคือบัสเธคครับป๋า
ก็รถบัสมีไฟเทคครับ แสงสีเสียงครับ
แล้วมันต่างกับไอ้รถทั่วไปยังไงครับ
รถทั่วไปก็เป็นรถธรรมดาครับ เรียบๆภายในไม่มีอะไรเลย
อ่ะฮะแต่ถ้าบัสเธคมีอะไรบ้าง
ครับ มีไฟเทค มีเครื่องเสียงครับ
มีโคโยตี้ไหม
โคโยตี้ต้องหามาเองครับผม
ไอ้บัสเธคเนี่ยผมเห็นมาส่วนใหญ่ใครเขาเป็นคนเรียกไปครับ
ตามโรงงานหรือใครก็ได้ครับ เช่าทั่วไปได้ครับ
อ๋อโรงงานเวลาเขาไปเที่ยวกัน
ใช่ครับ งานประจำปี
ไป outing กันเอาเขาไม่ไปแบบชิงฉับทัวร์แล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ หมดสมัยแล้วครับ สมัยมันร้อนครับ เดี๋ยวนี้มันร้อนสมัยก่อนก็ตีกลองตีฉิงตีฉาบ
นี่ แล้วก็เปิดหน้าต่างแต่เดี๋ยวนี้
รถพัดลมครับ เป็นรถแอร์ครับ
ขึ้นไปแอร์เย็นบัสเธคไอในคลิปอะใน YouTube อะเขาลงมาเต้นกันทำไมที่พื้น
เพื่อสนุกสนานนะครับเวลาพักจากลงจากรถมาก็มาเต้นหน้ารถกันครับ
บัสเธคเวลาคันหนึ่งเนี่ยมันจุได้กี่คนฮะ
ห้าสิบคนครับ
สมมุติผมอยากพาไปเนี่ยมันต้องใช้ตังค์กี่บาทปะ เริ่มต้นที่
แปดพัน บาทต่อวันครับ
แปดพัน บาทต่อวันได้แบบนี้เลย
ใช่ครับผม
แพงสุดอยู่ที่
หมื่นสองหมื่นห้าครับไปไกลครับระยะไกลๆหาดใหญ่ไปใต้ไปเหนืออะไรเงี้ยวันละหมื่นห้าครับ
อ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง
ใช่ครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าไปเที่ยวยังไงป๋าทำธุรกิจบัสเธคมากี่ปีแล้วฮะ
ครับ ตอนทำในสมัยก่อนตั้งสมัยพ่อนะครับเป็นบัสพัดลม
ฮะ บัสพัดลมที่เรียกชิงฉับทัวร์
ครับ ใช่ครับผมไปงานกฐินพระป่า
ใช่ไหม ตอนนั้นอายุอะไรป๋า
สี่ห้าขวบครับ
สิฮะเดี๋ยวนี่อยู่อาชีพนี้ตั้งสี่ห้าขวบ
ใช่ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบเจ็ดแล้วครับ
เดี๋ยวนี่ป๋าทำมาจะห้าสิบปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อยู่กับอาชีพนี้นะ
บ้านเราอากาศมันร้อนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรถแอร์
อ่า
รถแอร์ก็นั่งไปเฉยๆมันก็ไม่สนุกก็เริ่มมามีคาราโอเกะ
อ่า
แล้วต่อมามาก็ใส่แสงสีเสียงครับ
อ่า เริ่มต้นมาลงทุนไปเนี่ยซื้อรถมาเท่าไหร่ครับ
ลง คันละสี่ล้านห้าครับประกอบเสร็จในคันละสี่ล้านห้า
อุ้ยไม่ธรรมดา
ซื้อคัสซีมานะครับที่นำเข้าจากญี่ปุ่นตัดหัวตัดหางมาสองท่อน
อ่า
ประมาณห้าแสนบาทเป็นคัสซีโครงสร้างมีเครื่องมีคัสซีมีล้อจ้างช่างประกอบอีกห้าแสน
เป็นล้านหนึ่งแล้ว
ค่าต่อตัวถัง
อ่ะ
สองสองล้านบาท
ต่อตัวถังอีกสองล้านสามล้านแล้ว
ค่าแอร์สี่แสนห้า
ค่าแอร์สี่แสนห้า
ทะเบียนประมาณสองแสนตกแต่งอีกประมาณห้าแสนบาท
ค่าไฟค่าเทคกันนะ
ครับผมเครื่องเสียงด้วยครับประมาณห้าแสนบาท
ค่าไฟค่าเทคห้าแสนบาททำให้การท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไปจากนั่งชิงฉับธรรมดา
ครับมานั่งรถแอร์เทค
อย่างนี้เลย อี พี นี้สนุกแน่นอนเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาไปคุณไปเต้นกัน เค อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เอางี้นะเพื่อนขึ้นมาปุ๊บเมาเลยสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้อย่างแรกเลยแอร์เย็นเจี๊ยบ
ครับ
ข้างนอกนี่จะตายอะไรบ้างป๋าเล่าให้ฟังหน่อยนี่ผมดูไม่ถูก
ก็มีไฟเลยครับระบบไฟ
นี่ศรีศักดา
ครับ
ไม่ที่ชอบมากขนาดเบาะเบาะยังเรืองแสง
เบาะเป็นเบาะเบาะกำมะหยี่ครับผม
เบาะนี่เป็นกำมะหยี่เรืองแสง
กำมะหยี่นั่งนิ่มนั่งสบายครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ติดไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ
มันก็ประมาณสามสี่แสนนะครับ
สามสี่แสนนะหุ้ยลำโพงเนี่ยนับไม่ถ้วนไฟมีไฟตรงไหนบ้าง
ก็ทั่วแล้วไฟเลยครับครับ
แล้วก็คือขึ้นมาเสร็จปุ๊บใครนั่งไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับผม
แล้วปิดม่านแบบนี้เลยผมไปดูข้างหลังได้ไหมไปนั่งคุยข้างหลังได้ไหม
ได้ครับได้
โอ้ยข้างหลังนี่แม่งน่ามันว่ะโอ้ข้างหลังนี่เหมือนมีฟอร์เต้นส่วนตัว
ครับ
โอ้ยตรงนี้ดีตรงนี้ดีคนที่นั่งข้างหลังนี่เป็นใครโดยส่วนใหญ่ต้องเป็นตัวตึง
เป็นเป็นตู้แอร์ อ๋อตัวตึงเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วพี่มันไม่เหมือนตีกลองสมัยก่อนหมายลมพัดลม
เอาทำไม เอาเหรอ
ตัวตึงจะนั่งข้างหลังเดี๋ยวนี้ทั่วไปครับเต้นเต้นเหล่ากลางเนี่ยครับ
อ่า เดี๋ยวนี้ ตึงทุกที่
ใช่ครับผม
โคโยตี้อยู่ตรงไหน
เหล่ากลางเนี่ยครับเต้นเหล่ากลางใช่ครับ
ตรงนี้เลย จ้างมาเขาเต้นอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
อยู่อย่างนี้
ใช่ครับ
รับพวงมาลัยตรงนี้แต่มีเครื่องดื่มเขาดื่มกันบนรถไหม
ดื่มไม่ได้ครับกฎหมายเขาห้ามมาปรับ ห้าพัน บาทครับ
อ๋อจริงๆคือไม่มีใครดื่มบนรถทุกคนนั่งกันเรียบร้อย
ครับ ครับห้ามดื่มห้ามสูบเมากับไฟไปเลย
เมาไฟข้างบนได้กี่คนครับ
ข้างบนสี่สิบท่านครับ
ข้างล่างได้อีก
ข้างล่างสิบที่ครับ
อีกสิบที่ห้องน้ำมีไหมครับ
มีครับ
มีกี่ห้องจ๊ะ
มีหนึ่งห้องครับเบาได้อย่างเดียว
ถูกไหม ทุกเบาได้
ใช่ครับ
ปล่อยทุกหนักไม่ได้นะ
ครับทุกหนักบอกเราเราจอดให้ครับ
ทุกหนักจอดดีกว่า
ครับผม
เพื่อนๆโรงงานเนี่ยเวลาไป outing เนี่ยเริ่มคิดแล้วขออีกทีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่
แปดพัน บาทครับ
แป ปดพัน บาทแปลว่าอยากนั่งข้างบนข้างข้างบนเต้นได้
ได้ข้างล่างก็เต้นได้ครับ
แล้วข้างล่างเป็นอะไรจ๊ะ
นั่งประชุมได้ครับทำงานได้
แปดพัน บาทระยะทาง
ต่อวัน
ต่อวันนะ
ครับผม
รวมค่าน้ำมันยังจ๊ะ
รวมเรียบร้อยไม่รวมค่าทางด่วนครับ
รวมค่าน้ำมันไม่รวมค่าทางด่วนรวมค่าคนขับเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ
ต้องหาที่หลับหับที่นอนให้คนขับไหม
ไม่ต้องครับผม
แปดพัน บาทเดินทางกี่ชั่วโมงจ๊ะ
ระยะทางไม่เกินร้อยกิโลครับ แปดพัน บาทตั้งเริ่มต้นจากกรุงเทพไปครับ
ป๋าจะไปรับที่ไหน เริ่มต้นจากกรุงเทพเท่านั้นนะแปดพัน
ครับผม
บาทไปชลบุรีได้ไปไหนได้อีก
ครับ นครนายก
นครนายกได้
นครสัมพันธ์นครปฐม
สามพรานนครปฐมสระบุรีได้
ครับ
แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับระยะทางด้วย
ระยะทาง ครับผมมีน้ำแถมให้และก็ชากาแฟดื่มเองชงเองครับ
มีน้ำแถมให้มีชากาแฟให้ได้ดื่มชงเอง
ชงเองครับ อยู่ข้างล่าง
คนขับรถปลอดภัยหรือเปล่าป๋า
ปลอดภัยครับไม่เสพติดครับไปไกลๆแล้วก็ไปสองคนครับ
ถ้าไปไกลๆไปสองคน
ครับ
อ๋อแปลว่าถ้าเกิดไปนี่มีคนขับนะคอยดูแลสองคนนะ
ใช่ครับผม
อ่าดังนั้นอันนี้ปลอดภัยได้ที่มันต่างกันกับพวกชิงฉับทัวร์คือมันเติมพวกนี้เข้ามาถูกไหม
ใช่ครับผม
เติมไฟเข้ามาเติมลำโพงเข้ามา
มีไฟครับ ต้องจ้างดีเจมาเปิดเพลงครับแล้วก็จ้างโคโยตี้มาเต้น
อ๋อ เฮ้ยมีพิเศษด้วย
มีครับผม
เขาจ้างอะไรกันครับโดยส่วนใหญ่
จ้างดีเจมาเปิดเพลงให้ครับดีเจเขาจะมีแท่นสไลด์มาครับ
เขามีมาเลยเหรอคือคือเป็นอาชีพดีเจบนนี้โดยเฉพาะ
มีมาครับผม ใช่ครับจ้างโคโยตี้มาเต้นครับ
โคโยตี
ใช่เต้นนะครับผม
บนนี้เลยนะ แล้วไอ้ที่เขาไปแบบเต้นกันหน้าปั๊มหน้าห้องน้ำนั่นคืออะไรอ่ะ
ออกก็เวลาเขาไปกันนะไปเข้าห้องน้ำบางคนก็เข้าบางคนก็เต้นหน้ารถก็ไปรวมกันห้าหกสิบคันเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกี่คันนะ
ห้าสิบคันนะครับสี่ห้าสิบคัน
ห้าสิบคันเลยเหรอ
ครับแล้วเขาเปิดเพลงเดียวกันหมดนะครับ
ห้าสิบคันนี่คือเป็นแก๊งเดียวกันไหม
ก็หลายแก๊งครับแต่ว่าเราอาชีพเดียวกันเราไม่มีการตีกันครับครับลูกค้าก็เต้นรวมกันสนุกด้วยกันครับ
เหมือน อ๋อคือพอมันเรียงกันเสร็จปุ๊บ
ครับโยงสาย
เปิดเพลงเดียวกัน
ใช่ครับผม
ลิงก์กันห้าสิบหกสิบคันเสียงออกหมดเลย
ใช่ครับผม
เพลงเดียวกันบ้าแล้ว
มันก็สนุกดีเลยครับ
คนเขาเลยลงมาแล้วก็เต้นข้างล่าง
เต้นครับผม
ผมนึกภาพไม่ออกป่าเต้นให้ดูหน่อยเขาเต้นกันไงโคโยตี้เขาเต้นไงเวลาขึ้นรถอ่าถ้าจะไปคันเดียวก็สนุกเองได้แต่เกิดไปเจอคนอื่นก็สนุกได้แต่ถ้าโอ้โหโรงงานไหนแบบไปทีแบบสิบคันยี่สิบคันนี่บันเทิงเลยนะ
เต้น ครับ ใช่ครับ ครับผม ก็ทางพวกอมตะนครเนี่ยเขาโรงงานที่เขาไปทีสิบคันยี่สิบคัน
โอ้ยบันเทิงเลยนะ
ใช่ครับเขาปิดปิดโรงใช่ครับผมเขาปิดโรงงานไปกันเลยครับ
พวกนิคมใช่ไหม สนุกตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
ใช่ครับ
สนุกตั้งแต่บนนี้เลย
ครับครับ
นี่คือบัสเธคย้ำอีกทีว่าชิงฉับทัวร์ตกยุคยัง
ตกยุคไปนานแล้วครับผม
ตกยุคนานแล้วต้องมาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ ใช่ครับแอร์เย็นครับ
แอร์เย็น
ครับเครื่องเสียงเพราะครับผม
โซฟานุ่มเครื่องเสียงเพราะไฟดี
ครับ
ไม่ว่าจะไปเที่ยว outing
ครับ
งานเลี้ยงประจำปี
ไปได้หมดทุกงานครับ
งานแต่งเข้าใจ
ครับ
งานบวชพอรับได้
ครับ
งานบุญเขาเอางี้ไปเหรอ
ไปครับผมไปทีเราไปเปิดแห่ให้เรียบร้อยเลยครับ
เอาละเพื่อนๆครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าตอนนี้นะครับการท่องเที่ยวมันกลับมาแล้วเนาะนะครับแล้วก็โรงงานหลายที่นะครับบริษัทหลายที่เนี่ยอยาก
ครับผม
outing อัดอั้นกันมานานเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับของการท่องเที่ยวที่เรียกว่าบัสเธคนะครับและนี่ก็คือรถจริงๆบัสเธคจริงๆที่ป๋าดูแลแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจจริงๆมอบความสนุกให้จริงๆนะครับป๋าอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆไหม
ใช่ครับ ครับ ครับจริง ครับ ครับผม ครับ สนใจเช่ารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณป๋ามากนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ไปป๋าไป
เออ
เฮ้ยจ้า กูทำอะไรเนี่ย
<laughs>
กูต้องทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ได้นะ ไม่พออีกเหรอ